ตลาดตั้งใหม่ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ
อ่าจุดนวดนะคะแล้วก็มีย่าง ย่างสมุนไพรฟรีนะคะ สามารถขึ้นไปย่างสมุนไพรกันได้นะคะฟรีเลย บริการการนวดก็ชั่วโมงละสามร้อยเท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าสิบห้านาทีก็ ร้อยเดียวเท่านั้นลองเทสสิบห้านาทีก่อนก็ได้นะคะ
ตลาดตั้งใหม่นะครับ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อยู่ในวัดมงคลชัยบพิตร เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ตลาดตั้งใหม่นะคะคุณพี่ทุกท่านนะคะ
ตลาดตั้งใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตลาดตั้งใหม่ยินดีต้อนรับ
สวัสดี
อันนี้คือร้านขนมไทยซินเดอเรลล่านะคะ
ตลาดตั้งใหม่ อ๋อ
วันนี้เรามีขนมตาลบอยตาลเจ้าเดียวที่ส่งอเมริกากับญี่ปุ่น
ข้าวโพดข้าวโพดขึ้นเลยค่ะ
อา
ได้ค่ะ
นะครับขนมตาล
แล้วก็ขนมไทยที่บ้านทุกตัวจะไม่ใช้สีผสมอาหารค่ะ
มีสองจุดนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเปียกปูนใบเตยค่ะ กวนสองชั่วโมงกว่า
ซ้ายมือด้านในที่เป็นสะพานข้าม
ขนมของเราอันนี้มีราคาพิเศษนะคะ ยี่สิบห้าบาทห้ากล่องร้อยค่ะ
หนองน้ำนะคะ
หวานน้อยด้วย
อืม
และด้านในเรามีโคกหนองนาโมเดลคนเมืองนะคะเข้าไปชื่นชมถ่ายภาพเช็คอินกันได้นะคะ
ค่ะ ชิมได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ข้าวโพดนี่จากไร่เลยนะคะยี่สิบบาทค่ะ ไม่เกลือไม่น้ำตาลค่ะ
เรามีของฝากที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแจกให้สำหรับผู้ที่กดไลค์กดติดตามและ
จะหวานธรรมชาติเลยค่ะคุณลูกค้า อันนี้เป็นตัว signature
กดแชร์นะคะ
ได้ค่ะ ยินดี
หลังจากเดินจับจ่ายใช้สอยกันเหนื่อยก็แวะ ซื้อน้ำรับประทานนะคะ เครื่องดื่มเรามีหลากหลายนะคะมีทั้งเครื่องดื่มสมุนไพรชากาแฟ
บรรยากาศดีนะครับร่มๆ เป็นในส่วนของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
น้ำผลไม้น้ำอัดลมนะ หลังจาก ดื่มเสร็จแล้วรับประทานเสร็จแล้วก็ซื้อของฝากกลับบ้านใครปวดเมื่อยแวะลงนวดของเราได้นะคะ
เปิดทุกวัน หยุด ต้นเดือนนะครับเสาร์อาทิตย์
อ่ะแล้วทำไมหอยเชลล์เขาไม่เปิดเตาวะ
ได้ชิมได้จ้ะดอกจอกโบราณ
แวะก่อนได้นะคะ
ขนมหม้อแกงนะครับ
ได้ ค่ะ
ขนมหม้อแกง
ชิมได้นะคะคุณพี่
ครับ
วิ่งผ่านค่ะอย่าเพิ่งเดินผ่านนะ
<chuckles> อา เรามาชิมกันก่อนนะครับ
หนูอยากนำเสนอน้ำพริกเผาไข่
อันนี้อะไรครับ?
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปลาใต้สามารถชิมกับน้ำพริกเผาไข่เค็มเห็ดหอมหนูได้นะคะอันนี้เป็นน้ำพริกมะขามอ่อนนะจ๊ะ
อืม อร่อยแล้ว
คะ
ไม่ต้องจิ้มเลย
ไม่เราหนูอยากโฆษณาขาย
<chuckles>
อ๋อเผื่อพี่จะติดไม้ติดมือไปฝากคนเฒ่าคนแก่ได้ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
อืม ทำจากอะไรครับ?
ทำจากไข่เค็มกับเห็ดหอม
อืม
คนอื่นเขาจะไป พวกหมูสับพวกปลาอะไรเงี้ยแต่ว่าของหนูทำจากไข่เค็มกับเห็ดหอมไม่มีเนื้อสัตว์ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด
อืม อร่อยอร่อย
ทำเอง เผื่อจะฝากคนเฒ่าคน
ได้ครับ ไปไปเดินชมกันก่อน <coughs> งานทอดเผือกทอดนะครับ
น้ำมามานี่ได้นะคะนมหวานชิมด้วยจ้า ต้มคั้นสดค่ะอะโวคาโดปั่นนมสดมีนะคะ
บรรยากาศดีนะครับ เรามาดูปลากันครับโอ้นะครับเป็นทางเดินใน
เอ่อท่านเจ้าคุณแล้วก็ ท่านเจ้าคุณเอาอาหารที่เหลือจากวัดนะครับ มา เลี้ยงไว้
แล้วไม่นานใจจะเต็ม เหมือนเดิ
มีวาดภาพระบายสีเด็กๆนะครับ
ม
ด้านในด้วยนะครับ ไปเลยได้เลยค่ะ
เอาให้อาหารเร็วๆ เออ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 ไป
ทำไมง่วงเหรอลูก
ปลาตะเพียนหางแดง ไปไป ไปลูกไปหาแม่ลูก
อยู่ไกลไหมครับ มาไกลไหมครับ
อยู่พระบาท
อยู่พระบาท โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
<chuckles>
มาเป็นกำลังใจให้พวกเรา
เออ
มาครั้งแรกนะครับ
ร้านไหนคะบอกด้วยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเรียก
ร้านข้าวหมากค่ะผักกาดดอง แล้วเพลงเรียกลูกค้า ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเจ้าเจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉ
นะดูสิครับด้านในจะมีอะไรนะครับ
ย เพราะถึงยังไงเธอก็รื่นก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็ร้อง
อ้าวมา
ข้าวไข่เจียวอืมข้าวไก่อบ
ไม่เคยจะ
หมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ผักสลัดก็มีนะคะ
อืม ผักสลัดนะครับ
เน้นมาเที่ยวไม่ได้เน้นมาขาย
ความแซ่บ
ขายค่ะขายค่ะ
ดูนั่งด้วยดูนั่ง ดูนั่งด้วยแทนที่จะนั่งหาลูกค้าดูนั่งด้วย
โอ้ยใช่อยู่ร้านค่ะ
นั่ง นั่งชิวบรรยากาศมาก
น้องไม่ขายมาอยู่ร้าน
อ่า
อ่าบ้าบินอ่าเดี๋ยวแวะชมบ้าบิน
ดูป้าย นี่ดูป้าย
ชิมก่อนค่ะ
คนอื่นติดหน้าร้านอันนี้ติดหลังร้าน
อ่าชิมบ้าบิน
รอ
เป็นไง
อยู่ตรงนี้
เออ ไม่เน้น
อืมอร่อยครับ
เข้ารอบ
บ้าบินมะพร้าวอ่อน
เข้าร่วม เน้นเข้าร่วมอย่างเดียว
ตามสบายเมื่อเธ
ห้าสิบกรัมครับ
ครับดูข้างในนะครับมีอะไรบ้าง
ไปแล้วเคบับ
ไปแล้วเคบับ เคบับตกแล้ว ครับ
ฟังอยู่ตลอด
อ๋อเป็นที่นั่งทานนะครับ อ่ามีก๋วยเตี๋ยว
ดูก่อนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้นะครับ
ส้มตำแซ่บๆแยกน้ำได้นะคะ
อ่ามีส้มตำแยกน้ำ ดูโซนสุดท้าย
อ๋อพี่บุญศักดิ์แล้วใครพี่น้อง กินสดๆนะครับ กินสดๆแกง
ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรนะครับ
ต้มใบจมวงเคยต้มไหมฮะต้มใบจมวงต้มกระดูกหมู
มีน้ำหมักจุลินทรีย์
ต้มใบใบจมวงอร่อยนะครับ แล้วกินสดๆอร่อยนะครับ
ดิน
นะกินกินสดได้อร่อย
ถั่วงอกเออถั่วงอกในไห
มะนาวสิบบาทนะครับตอนนี้นะ